สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูกะหล่ำปีทอดซีอิ๊วกันนะคะ เราก็จะใช้ตัวกะหล่ำปีค่ะ เตรียมไว้เลยนะคะ สักครึ่งลูก แล้วก็กุ้งแห้งค่ะ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวนะคะ กระเทียมเจียว แล้วก็จะใช้พริกขี้หนูบุบสัก 2-3 เม็ดค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนเลยค่ะ เราจะลงน้ำมันเลยนะคะ ก็ใช้เยอะนิดนึงค่ะ ให้เพื่อนๆทำให้น้ำมันร้อนๆเลยนะคะ เมื่อน้ำมันร้อนดีแล้วให้ใส่พริกค่ะ วันนี้เราจะขอใส่พริกให้มีรสชาตินะคะ ตามด้วยกุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้งก็ใช้ประมาณสัก2 ช้อนโต๊ะนะคะ ตักแล้วก็ล้างให้สะอาดค่ะ เสร็จแล้วกะหล่ำปีเนี่ยให้ใส่เลยค่ะ เมื่อเราใส่กะหล่ำปีแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งคนนะคะ ให้อย่างนี้เลยค่ะ ให้ทอดไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วกะหล่ำปีเวลาเรานำมาทอดน้ำซีอิ๊วเนี่ย ให้เพื่อนๆล้างทิ้งเอาไว้สักประมาณ2 ชั่วโมงก็ดีค่ะ ให้แห้งๆเลยนะคะ ก็กะหล่ำปีเราก็จะได้น้ำไม่เยอะค่ะ ล้างเผื่อเอาไว้ก่อนเลยค่ะ เราจะทอดฝั่งหนึ่งเนี่ย ให้กะหล่ำปีของเราเนี่ยเห็นไหมคะ ก็ออกตลบตลบนะคะ ให้เพื่อนๆตอนนี้คนได้เลยค่ะ ลักษณะนี้ขึ้นมานะคะ กะหล่ำปีของเราเนี่ยจะมีความเกรียมอยู่ข้างล่างก็จะหอมนะคะ อย่างนี้ค่ะ จะน่ารับประทานเลยค่ะ เราก็จะทอดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ พอกะหล่ำปีเริ่มตลบละ ตอนนี้เราจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วค่ะ ใช้ประมาณ1 ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ ความเค็มของซีอิ๊วเนี่ยเขาจะน้อยกว่าตัวน้ำปลานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยสามารถปิดไฟนำขึ้นเสิร์ฟได้เลยค่ะ เราทอดซีอิ๊วเนี่ยกะหล่ำปีของเราเนี่ยก็จะมีความสีเข้มนะคะ ก็จะน่ารับประทานค่ะ แล้วเราจะเพิ่มความหอมด้วยกระเทียมเจียวค่ะ ก็มากน้อยแล้วแต่ชอบนะคะ ก็แห้งๆนะคะ โรยสักประมาณ1 ช้อนโต๊ะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ กะหล่ำปีทอดซีอิ๊วของเราก็เรียบร้อยนะคะ เป็นเมนูที่ง่ายๆ แล้วรับประทานกับข้าวสวยเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆแล้วก็มีส่วนของกุ้งแห้งกระเทียมเจียวก็จะมีเพิ่มความอร่อยกับให้กะหล่ำปีของเรานะคะ เพื่อนๆทดลองทำกันดูค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ